นี่ค่ะ เอานะเขาพูด วันนี้นะคะ เราก็จะลอยกระทง <laughs> กับน้องหมาในบ้าน <laughs> อะไรลูกโอ้ไม่ใช่กินธูปอย่ากินธูป
ธูป กินธูปไปแล้ว
กินธูปไปแล้ว เดี๋ยวเราจะลอยในโอ่งนะคะ นั่นเห็นไหมเลียธูปเอะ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 ละมา เดี๋ยวจุดไฟกันค่ะ มานะคะ พี่ชิฟฟ่อนไม่กินดอกไม้ลูก เราต้องจุดธูปก่อน ไฟนะคะ
มาฟินไม่กินลูก
เอาฟินกินน้ำไหมหิวน้ำ
กินน้ำ ไม่เอาไม่เอาหิวน้ำแล้วนะ
เราต้องจุดสองอันไหม อันนี้ได้ไหม ร้อนมืออ่ะ
นะฮะ
ได้แล้วได้แล้วค่ะ อันนี้เป็นกระทงที่เราทำเอง โอเค จุด
โอเคติดละ
มาค่ะ ร้อนร้อนร้อน อ่ะอันไหนมาฟินชิฟฟ่อนเรามาลอยกระทงกันก่อนค่ะ ป้าลอยหนึ่งอันป้าลอยหนึ่งอันนะกับลูก
โอเค
เขาลอยอันใหญ่แล้วกันอ่ะ มาเลยเด็กๆอ่ะกินนะเอ้ยเอาฟิเอาฟิเดี๋ยวขนหายลูกเดี๋ยวขนหายอันนี้เอาฟิแล้วอ่ะลอยกระทงอธิษฐานค่ะ
ระวังมัฟฟินนะระวังมัฟฟินนะ อ่ะลายสามแม่ลูกเลย
ขอให้ช่อง YouTube ของเราดังๆนะคะขอให้ปังๆนะคะมีแฟนคลับเยอะๆนะคะ ขอขมาแม่น้ำด้วยนะคะอ่ะเร็วอ่ะมาฟินมามาฟินไหนไหนไหน
ขอขมากะละมัง
ขอกะละมังนั้นในกะละมังอ่ะเร็วเร็วเอามาลอยแล้วนะเร็วแล้วนะอ่ะเร็วเร็วมาฟินมามาฟินมา มาฟินมามาฟินมาก่อนพี่ชิฟฟ่อนพี่ชิฟฟ่อนอย่าไปยุ่งตรงนั้นพี่ชิฟฟ่อนเดี๋ยวขนไหมอะไรอะไรแล้วค่ะลอยแล้วค่ะอะไรลอยโอ้ยชิฟฟ่อน ลอยค่ะ
เออเอาจมูกดัน
กลัวมันไม่ลอยไปไกลหรือเอาจมูกดันเลยเหรอฮะ ลอยกระทง ไม่หลงทางอยู่แต่ในนี้ ขำ
มันก็อยู่ตรงนี้แหละมันไม่ไปไหนแล้ว
อ่ะ ในตาป๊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 าลอยอันนั้นกันลูกๆมาค่ะอันนี้ตาป๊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 ากับ
พี่ฟอนมา นี่เลย มานี่มา
พี่ชิฟฟ่อนแล้วเนาะ
มา
ไหน
ไปมาไปไม่เอา
ทำไมอ่ะกลัวไม่เอาอ่ะไม่อยากลอยกับป๊าป๊าลอยกับหมาม่าก็พอแล้วค่ะ
ขอให้หนู
ดื้อน้อยลงเหรอ
ยังไงดีดื้อน้อยลง นะ
ขอให้หนูเลิกแพ้นั่นแพ้นี่
ขอให้
ขอให้หนูสุขภาพแข็งแรง
มาเร็วมาเร็วมา
เอาละ
มาอ้าวอ้าวอ้าว
ลอยกันในกระนะพี่เราลอยกับป๊าป๊าแล้ว
มาฟินมา
ลอยแล้วค่ะ
ไปเอาจมูกดันอีกไหม
เอาลูกเอาไงไงฮะ
รู้เรื่องกับเขาไหม
รองเท้าใครก็ไม่รู้อยู่ตรงนั้นคู่ขอนหนึ่ง โอเค ไปแล้วนะกระทงมาสวยไหม
ไม่ทู่เรียบร้อย เออ
เออ เออ
ปักเทียนใกล้ใช่ไหม
เออใช่ใช่ไหนคะ สุขสันต์วันลอยกระทงค่ะ